ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่อง Meephateaw นะครับ ก็พามาดูต้นไม้ที่ ตลาดต้นไม้เลียบด่วนรามอินทรานะครับ ก็อยู่ที่ซอยประดิษฐ์มนูธรรม 27 นะครับ เดี๋ยวเราพามาดูนะครับว่าวันนี้ช่วงนี้นะครับ มีต้นไม้อะไรมาใหม่ ๆ บ้างนะครับ ไปเลยครับ ตามมาเลยครับผม ครับ เดี๋ยวเราพามาดูตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีดอกไม้นะฮะ อันนี้ต้นเมเบิลนะเมเบิลสวยๆเลย สีแดงนะฮะนี่เลย แล้วก็จะมีนีออนเดซี่ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของดินนะฮะ สิ่งที่เปลี่ยนไปจากตรงนี้นะครับ ก็คือตอนนี้ถนนทำเสร็จแล้วนะฮะ แล้วฝั่งตรงนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของหินนะครับ แล้วก็ดิน แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีพวก อะไรนะ ต้นไม้แบบว่า ไม้ล้อมนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกไม้แขวนนะ มีเดฟต่างๆนะครับ แล้วด้านล่างก็จะมีในส่วนของดอกมะลินะ แล้วก็ ดอกกุหลาบก็มีนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกระถางดินเผานะครับ แล้วก็จะมีต้นโกสนนะฮะ ใบกลมๆเนี่ยต้นโกสนใบกลมๆเลยนะครับ แล้วก็ใบหยิกก็มีนะเนี่ย ตรงนี้แล้วก็จะมีดอกบัวนะครับร้านนี้ก็จะมีดอกบัวแล้วก็กล้วยไม้ ให้ดูกล้วยไม้นะฮะนี่ กล้วยไม้ดอกสีขาวๆนะครับผมแล้วก็ มีแบบเป็นนี่ด้วยสี นะครับ แล้วก็ร้านนี้ก็จะมี ขาย กระถางแล้วก็ต้นไม้แล้วก็ดินแล้วก็หินนะครับ เนาะ เนี่ยนี่ ด้านหน้าเนี่ยปกติก่อนหน้านี้ถนนยังสร้างไม่เสร็จนะตอนนี้เสร็จแล้ว ก็สะอาดขึ้นนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็น ขายกระถางนะครับ แล้วก็จะมีโซน ด้านหน้าด้วยนะครับ ติดถนนนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนไม้ล้อมนะครับผม ไม้ล้อมแล้วก็จะ แซมด้วยดอกไม้ต้นโกสนต้นสนต่างๆนะครับผม ร้านนี้ อันนี้ก็จะมีขายกระถางนะครับ แล้วก็อุ๊ยอันนี้อะไรม่วงมณีนะฮะม่วงมณีอันนี้ม่วงมณี แล้วก็ทานตะวันนะครับแล้วก็ ดอกกุหลาบ เวียดนามสีม่วง สีชมพูอันนี้กำลังจะบานนะฮะนี่ นะอันนี้มีฟักเก็ตมีน็อตต่างๆแล้วก็ ดอกกุหลาบด้านในก็มีนะฮะ แล้วก็จะมีปุ๋ยต่างๆแล้วก็จะมีพวกเดซี่ อันนี้สวยอยู่ ดอกสวยนะฮะดอกไม้สวยๆ สีม่วงนี่ก็สวยนะฮะ อันนี้สีขาวนะครับ อ๋ออันนี้อะไรบลู ซันเวียนะครับอันนี้บลูซันเวียก็จะเป็นดอกสีม่วงนะฮะ โอ้นี่ อันนี้อะไรดอกทานตะวันไหมฮะดอกทานตะวันจิ๋ว แชะเนาะโรสแมรี่นะครับเบญจมาศเงิน แล้วก็จะมี พุดกุหลาบก็มี พุดกุหลาบ ต้นใหญ่ๆนะครับ อ๋อแล้วก็มีสนหอมต่างๆสนไล่ยุงนะครับ อันนี้ก็มีดอกชบาแล้วก็มีบัวนะครับผม อันนี้นะ แล้วก็จะมีดอกคุณนายตื่นสายด้วยนะครับ นี่ดอกคุณนายตื่นสาย กำลังบานนะ แบบนี้ก็สวยนะดอกคุณนายตื่นสาย อันนี้ก็สวย เพราะมีหลากหลายสีนะฮะ ไป ต้นนี้ก็สวยนะเนี่ยใบมันแปลกๆดี แต่ว่าเป็นแบบ อันเล็กๆเอง นะครับ นี่ หางกระรอกก็มีนะ โน่นพนักงานขายนะครับกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่นะฮะ ไปครับ ครับอันนี้นะฮะก็อันนี้นีออน380 บาทนะครับ แล้วก็หนวดปลาหมึก100 บาทนะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหน้านะฮะว่าตอนนี้ด้านหน้ามี ต้นไม้ขายไหมนะฮะ ผ่านตรงนี้มาก่อนนะครับ อันนี้ก็โซนด้านหน้าเนาะเดี๋ยวพามาดูนะครับก็จะมีในส่วนของกระถางนะครับ อันนี้ 1,500 บาทนะครับตอนนี้ 1,500 บาท แล้วก็จะมีเฟิร์นใบหน้าต่างๆนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็มีนะ แบบบ่อน้ำแบบอย่างนี้ฮะสวยนะ มีต้นมอสมีต้นอะไรต่างๆมีสิ นี่ครับอันนี้อยู่ที่850 บาทนะครับ อันนี้ก็สวยนะอันนี้ก็จะอยู่ที่180 บาทนะครับอ๋อ กวักมรกตแคะนี่ก็จะอยู่ที่380 บาทนะ ครับแล้วก็จะมีรูปปั้นต่างๆนะครับโหสวยสวยสวย เป็นมุมที่สวยเลยทีเดียว นะครับไป เดี๋ยวเราพาไปดูโซนด้านหน้านิดนึงนะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของไม้แขวนนะครับแล้วก็พืชผักสวนครัวนะครับมีพริก มีดอกแพงควยต่างๆนะครับ แล้วมีดอกกุหลาบนะครับผมโอ้ อันนี้ก็จะมีบอนไซจิ๋วนะฮะนี่ มีเบญจมาศเงินแล้วก็ไฮเดรนเยียก็มีนะไฮเดรนเยียก็มี แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแคคตัสด้วยแล้วก็ อะไรนะรูปปั้นแล้วก็กระถางนะครับนี่ฮะอันนี้ก็จะสิ้นสุดอยู่ตรงแค่นี้นะฮะนี่ เดี๋ยวเราพาไปดูอีก ด้านหน้านู่นดีกว่าเนาะ กล้วยไม้นะครับดอกต้นนี้เนี่ยสวยมากเลยออกดอกสองช่อเลย ดอกเล็กๆนะเรียงยาวมาเป็นพวงนะฮะนี่ฮะสองช่อใหญ่ๆเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี กล้วยไม้เนาะ นะฮะ กล้วยไม้สวยๆแล้วก็มีหม้อข้าวหม้อแกงลิงหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะฮะ กลมๆอ้วนๆนะอันนี้ก็จะมีกล้วยไม้เหมือนกัน นี่ฮะแล้วก็จะมี ดอกแพงกล้วยต่างๆนะครับผม นะฮะ อันนี้นะครับก็จะเป็นด้านหน้าติดถนนเลยนะครับตรงนี้ เนาะ มาครับก็จะมีในส่วนของ กระถางเนาะอันนี้ก็จะมีเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็มี ทั้งไม้แดดมีเฟิร์นนะครับ นี่ จันฉายก็มีนะฮะนี่อันนี้ดอกจันฉาย สีเหลืองๆนะครับ แล้วก็จะมีต้นโกสนนะครับ กวักมรกต อ๋ออันนี้ก็จะเป็นไม้ร่มเนาะด้านในก็จะมีในส่วนของ โชคเก้าชั้นเศรษฐีเงินหนาก้ามกุ้งนะฮะ ต่างๆแล้วมีเดฟแล้วก็ ไม้แขวนต่างๆนะครับมีมอนสล่านะ ต้นวาสนากวักซับก็มี นี่เลย มอนสล่าแบบไม่ด่างนะครับ เหมือน อันนี้ก็จะมี ขายอะไรนะ มะพร้าวนะครับ นี่ อ๋อกระถางต่างๆนะครับเนี่ยไม่มีละ ด้านหน้าก็จะมี ดอกไม้ส่วนมากดอกไม้เนี่ยจะไปขายข้างในซอยค่อนข้างจะเยอะนะครับ ไป นะฮะ อันนี้ก็จะมีทั้งไม้ล้อมนะครับ แล้วก็จะมีพวก ต้นสนนะครับก็จะมี สนออสเตรเลียก็จะมีอยู่ที่380ถึง 1,200 นะครับ แล้วก็อันนี้สนบลูเงินเนี่ย250 บาทนะครับ เนี่ย250 บาท อันนี้ต้นใหญ่ๆก็250 บาทถึง850 บาทนะครับ มีหลากหลายราคานะฮะ อันนี้อะไร Tree Oil อันนี้ Tree Oil อยู่ที่ 3,800 นะครับ อันนี้ก็จะมีในส่วนของกระถางนะครับผม แล้วก็ ตรงนี้กำลัง จัดสวนนะครับช่วงเช้าๆ ก็จะมีไม้แขวนต่างๆนะครับ แล้วคุณนายตื่นสายเพลงถ้วยต่างๆนะครับ ก็จะมี อ๋อขยายร้านใหม่นะครับ นี่ด้านในก็จะเป็นพวกกระถางปูนเปลือยต่างๆนะครับได้หมดละ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งซ้ายมือก็แล้วกันนะครับนี่ ฝั่งซ้ายมือวันนี้ฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งนู้นนะครับก็จะมีในส่วนของ กระถางนะครับกระถางมีทั้งกระถางปูนเปลือยและขายดอกไม้นะครับ แล้วก็โซนฝั่งนี้ ก็อ๋อ ร้านนี้ก็จะมีแบบว่าอะไรนะ ไม้แขวนเยอะอยู่นะดูดิอันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ ต้น พญานาคราชไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับเนี่ย โอ้โหแล้วก็จะมีกล้วยไม้นะครับ แล้วก็จะมี นี่ มะข้าวหม้อแกงลิง อ้วนๆอวบๆเล็กๆกลมๆนะนี่ ดูสิอันนี้เดี๋ยวให้ดูเนี่ย กลมๆเล็กๆมีแบบ อันนี้เป็นสีนะครับผมแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นเดฟนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมี ก๊วยเซียนสับปะรดสีนะครับ เล็บคุดต้นเฟิร์นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกไม้ด่างก็มีนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีขายดินนะครับแล้วก็จะมี ส้มจี๊ดนะฮะนี่ส้มจี๊ด ดอกอันนี้ก็สวยนะ ปลาย ลิ้นมังกรก็มีนะครับร้านนี้ มี ดอกเข็มเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีนกน้อยนะฮะเดี๋ยวให้ดูนกน้อย นกน้อยตัวเล็กๆนะครับแต่ต้นใหญ่นะ แล้วก็ มีอะไรเนี่ยอันนี้สนแซมทอง ต่างๆปลีหางกระรอกนะครับ อันนี้อะไรดูนี่ อันนี้ก็คือ ผักแกรมนะครับ220 บาทนะครับต้นนี้นะ220 บาทนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นพุ่มอย่างสวยเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอมาดูตรงนี้หน่อยนะฮะ อันนี้ชมหน้าก็จะอยู่ที่120 บาทนะครับดอกเข็มก็มีนะฮะ พุทธพิชยานะครับจันฉายพุทธสุประโชคโกศลนะฮะ โหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับร้านนี้ ร้านสวยเลยนะครับผม นะฮะเบญจมาศเงินก็มีอันนี้เป็นทางเข้ายาวไปเลย จัดร้านได้สวยเลยนะครับผม แล้วก็ นี่ อันนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็จะมีพวก พืชผักสวนครัวนะฮะ ด้านในแล้วก็จะมีหนวดฤาษีสวยๆเลย เขียวเชียว นะ ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเบญจมาศเงินเนี่ยก็จะอยู่ที่200 500 1,000นะครับก็อยู่ที่ไซส์นะครับแล้วก็จะมีต้นปะการังต่างๆนะครับ เล็บคุดนะครับ หลิวหอมก็จะอยู่ที่25 บาทนะครับ แล้วก็อันนี้ก็สวยนะนี่ ใส่กระถางอย่างเงี้ยสวยนะ แล้วก็โดนแดดตอนเช้าๆเนี่ยสวยมาก อันนี้ก็เบญจมาศเนาะ อันนี้ก็สวยนะครับผม มา โหดอกนี้ก็สวยนะครับเนี่ยดอกแบบเต็มต้นเลย นี่ฮะก็จะมีพวก อันนี้ก็จะเป็นพวกไม้แดดก็มีต้นสับปะรดสีก็มีนะฮะ อันนี้ดอกของต้นสับปะรดสีอันนี้สีส้มนะ อันนี้สีเหลืองครับ นี่ อันนี้ยังไม่มีดอกนะมีโป๊ยเซียนนะมีต้นโกศลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โซนดอกไม้ล้อมนะครับนี่ต้นใหญ่ๆเลยนะครับ โอ้ดูดอกชบาดิ ดอกชบาต้นนี้สวยมากดอกสวยครับ สีแดงเชียว แล้วก็ ตรงนี้นะครับก็จะมี แคคตัสมีมาขายด้วยนะครับแล้วก็จะมี อะไรนะ งาช้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ เนี่ย มีพระต่างๆนะครับ อันนี้ดอกนี้ก็สวยนะฮะนี่ สวยนะ แล้วก็ด้านในก็จะมี เป็น ดอกเข็มนะครับแล้วก็ สวนยาวเข้าไปทางนู้นเลย นะ แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยนะครับ อันนี้ก็โอ้โหต้นโกศลสวยๆเลยนะฮะ นี่เป็นสวน โอ้อันนี้สวยจังเลยนะฮะ อันนี้ก็สวยนะครับผม นี่เลย นี่ฮะสวนสวยๆเลยนะครับผม นี่เลยครับผมโอเคครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปมาจนจบนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากช่อง Meephateaw ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ต้องบอกคำว่าไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายพร้อมกับต้นไม้สวยๆเลยนะครับผม บ๊ายบายครับผม